มานี่ กินอะไร กินอะไร คายออกมา ฮะ ยำหยัง กินหยัง ฮะ บ่เล่น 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 บ่ต้องเล่น ดูเพิ่งพี่น้อง เบิ่งผลงานมัน รองเท้าขาดคนละเป็นคู่เลย พุ้น ขวดของเล่นกระจาย อันนี้คือตื่นขึ้นมาเบิ่งผลงานมันพุ้น ผลงานการแสดง บนโต๊ะกับข้าว มันดึงลงมาหมดที กองเต็มเลย อันนี้คือผลงาน บ่แม่นว่าฮกขี้คร้านเฮ็ดเวียกบ้าน บ่แม่นเด้อ อันนี้คือผลงานของมัน กระสะ ถังขยะ สาลงมา อันนี้ผลงานของมัน บ่ได้เป็นขี้คร้านเด้อ นี่ เต็ม เต็ม บักผลงานการแสดง มึงมาจัดการเดี๋ยวนี้ มันเป็นจั่งใด เออ พุ้น นั่งกินอยู่ม่ามๆ พุ้น ถามกิน ก็แสใส่บ่พี่น้องเจ้าวะ เฮ็ดตกลงมา หลุดหกหมด นี่มื้อเช้ามามีแต่มาเก็บเดือดของมัน พุ้น ของให้เล่นบ่เล่น พุ้น หมอน ทิชชู่ รองเท้า เบิ่ง เต็ม ป๊อกซี่ พุ้น เบิ่งบาดนี้ มันไปลักแปรงไผมาอีกมื้อนี้ เบิ่งแปรงมื้อนี้ผู้ใดล่ะบาดนี้ แต่ละมื้อไปลักแต่ของเขา เดี๋ยวตำรวจสิแจ้งจับมึง เดี๋ยว เนี่ย ไปคาบของไผมา เอาของไผมา อย่าเป่ากูนี่เลย เอาของไผมา บ่ต้องสนใจ ฟังนี่ บอกจักเทื่อแล้วว่าอย่าไปลักของเขามา เนอะ ไปลักเขามาเฮ็ดหยัง ไปส่องไผบาดนี่ เข้าบ้านเขา เข้าบ้านเขา เมืองนี่มันนี่อีก ม่วนไป ออกมานี่ กลับมานี่ อย่าไปนะ อย่าไปบ้านเขานะ เข้าบ้านผู้อื่นเด้อ เดี๋ยวมีแสได้มื้อนี่ มานี่ กลับเข้ามา กลับเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ บัดแต่ละมื้อ รองเท้า พุ้น ทิชชู่ ทิชชู่มันแกะออกให้เรียบร้อยเลย เบิ่งผลงานของมันพี่น้อง แต่เช้ามา พุ้น ข้างนอก มันคาบขยะมา โอ้ย สึกหลายคือหยังพุ้นน่ะ ขยะมันก็คาบมา เฮ็ดให้ข่อยได้มีงาน มันคิดว่าข่อยว่างบ่จักรู้ ไปแล้ว คลิปนี้แค่นี้ก็ได้อพี่น้อง จ่มให้หมาซื่อดอก